สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่ครัวจะพามาทำขนมเปี๊ยะนะคะ ขนมเปี๊ยะไส้ไข่แดงค่ะ มาเริ่มเลยนะคะ เริ่มด้วยถั่วเขียวแห้งค่ะ นำไปล้างแล้วก็แช่น้ำไว้ทั้งคืนนะคะ หลังจากนั้นก็นำมานึ่งนะคะ นึ่งให้สุกนะคะ เอามือบี้ดูนะคะว่าเขาเปื่อยดีไหม เสร็จแล้วค่ะ นำมาปั่นนะคะ ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลลงไป ใส่น้ำมันพืชค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ กะเอานะคะ สักประมาณเกือบจะท่วมนะคะ จะได้ปั่นง่ายนะคะ เกลือค่ะ หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็แป้งมันนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นก็ปั่นเลยนะคะ ให้ละเอียดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนำไปกวนค่ะ ตั้งไฟกลางๆนะคะ กวนไปเรื่อยๆจนส่วนผสมล่อนออกจากกระทะนะคะ ไม่ติดกระทะนะคะ กวนไปเรื่อยๆค่ะ ใจเย็นๆ จนส่วนผสมเหนียว พอปั้นได้นะคะ แล้วก็จะนำออกมาพักไว้ให้เย็นนะคะ จะได้ไปทำส่วนผสมของแป้งกันค่ะ คลุมด้วยพลาสติกนะคะ แล้วมาทำแป้งกันค่ะ แป้งเค้กนะคะ แป้งเค้กสองร้อยกรัม ตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ เท่ากันค่ะ แล้วก็น้ำมันพืชนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ ตะล่อมให้เข้ากันแล้วก็นวดด้วยมือนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่อยากจะใช้เครื่องก็ได้นะคะ สูตรนี้ทำได้ห้าสิบ เอ่อ ห้าสิบก้อนนะคะ ขนมเปี๊ยะได้ห้าสิบอันนะคะ นวดจนพอประมาณเข้ากันดีค่ะ แล้วก็ห่อด้วยพลาสติกทิ้งไว้แล้วก็มาทำแป้งชั้นในกันค่ะ อันนี้คือแป้งชั้นนอกนะคะ เดี๋ยวพักไว้แป๊บนึง เดี๋ยวมาทำแป้งชั้นในกันค่ะ แป้งเค้กนะคะ ร้อยกรัม แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ร้อยกรัมเช่นกันค่ะ น้ำมันพืชนะคะ ใส่น้ำมันพืชอย่างเดียวนะคะ สำหรับแป้งชั้นใน แล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ แค่พอเข้ากันนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมาแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ เพราะว่าจะใส่สี แต่ถ้าใครที่จะไม่ใส่สีก็ไม่จำเป็นต้องแบ่งนะคะ ก็ปั้นเป็นก้อนไปเลยนะคะ สิบก้อน แบ่งไว้ครึ่งนึงค่ะ ประมาณครึ่งนึง เดี๋ยวจะมาใส่สีแดงไปค่ะ เดี๋ยวขยำให้เข้ากัน ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบเอ่อใส่สีหรือไม่ใส่สีก็ตามชอบเลยนะคะ ไม่ชอบก็ทำเป็นสีเดียวไปค่ะ เสร็จแล้วก็มาทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ นำแป้งชั้นนอกมาแบ่งก้อนเท่าๆกันสิบก้อนนะคะ ใครจะชั่งก็ได้นะคะ สำหรับคนที่ทำขายนะคะ เอาส่วนผสมทั้งหมดมาชั่งแล้วก็หารด้วยสิบนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะนำส่วนผสมแป้งชั้นในมาปั้นให้ได้ก้อนละห้าก้อนนะคะ คือทั้งหมดเนี่ยสิบก้อนนะคะ สีละห้าก้อนนะคะ พูดผิด นี่คือแป้งชั้นในนะคะ สีขาวห้าก้อน เดี๋ยวสีแดงก็ทำอีกห้าก้อน นะคะ ทั้งหมดก็สิบก้อน เพราะแป้งชั้นนอกมีสิบก้อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ เท่าๆกัน คิดว่าเท่ากัน เพราะไม่ได้ชั่ง หลังจากนั้นก็จะนำแป้งชั้นนอกมาหุ้มแป้งชั้นในนะคะ นี่ค่ะ นำมาแผ่ออกแบบนี้ นำแป้งชั้นในใส่เข้าไปตรงกลางนะคะ แล้วก็หุ้มค่ะ ทำหมดทุกก้อนเลยนะคะ นี่ค่ะ ทำไปให้หมดทุกก้อนค่ะ แล้วก็คลุมไว้ ก่อนนะคะ เพราะว่า เราจะมาทำในส่วนผสมของไส้กันค่ะ สำหรับไข่เค็มนะคะ ก็นำไปอบนะคะ พอสุกแล้วก็นำมา หั่นเป็นสี่ชิ้นนะคะ ส่วนถั่วกวนนะคะ ก็นำไปชั่งนะคะ ถ้าอยากให้ทุกก้อนเท่ากัน แล้วก็มาปั้นเป็นก้อนอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่ไข่แดงเข้าไปตรงกลางค่ะ แล้วก็ปั้นให้เป็นก้อนกลมๆนะคะ ห้าสิบก้อนนะคะ เพราะว่า เราจะทำห้าสิบชิ้นนะคะ เมื่อได้ครบแล้วก็นำไส้ขนมมาอบควันเทียนนะคะ เพื่อความหอมค่ะ นะคะ ปิดฝาไว้สักพักหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็จะมาทำการรีดแล้วก็ห่อขนมเลยนะคะ นำแป้งมาวางแล้วก็รีดค่ะ รีดครั้งแรกไม่ต้องยาวมากนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ม้วนเข้าไป นะคะ ทีนี้รีดครั้งที่สองก็ต้องให้ยาวนะคะ เพื่อจะได้กลีบขนมเยอะๆนะคะ ขนมจะได้เป็นชั้นเยอะๆนะคะ รีดยาวๆไปเลยนะคะ นะคะ ให้ยาวประมาณนี้ ยาวได้แค่นี้เพราะว่าที่รองสั้นแค่นี้ นะคะ แล้วก็ทำการม้วนนะคะ เนี่ยค่ะ ม้วน <laughs> สุดกระดาษ แล้วก็ม้วนนะคะ แล้วก็จะ มาหั่นให้ได้ห้าชิ้นนะคะ ให้ได้ขนมห้าชิ้นนะคะ กะกะเอานะคะ นะคะ พอหั่นออกมาแล้วก็จะเห็นเป็นชั้นๆนะคะ นะคะ จะมารีดแล้วก็ นำมาห่อไส้นะคะ โอเค เนี่ยค่ะ รีดไป ถ้าใช้แผ่นซิลิโคนนี้รองก็จะไม่ติดนะคะ นำออกมาค่อนข้างจะง่าย ใช้มีดช่วยนิดนึง เอาด้านเนี้ย เอาด้านเนี้ยออกข้างนอก เอาด้านนี้ห่อไส้นะคะ ไส้วางตรงกลางค่ะ แล้วก็หุ้ม แล้วก็พยายาม หุ้มไม่ให้ชั้นเขาแตกนะคะ ยอมรับว่าห่อไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แต่อร่อย เนี่ยค่ะ ให้ได้ก้อนประมาณนี้ค่ะ กลมๆประมาณนี้ แล้วก็นำไปเรียงนะคะ นำไปเรียงในถาดเพื่อที่จะอบนะคะ เนี่ยค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ ห้าสิบก้อนเนี่ยค่ะ พร้อมที่จะนำไปอบแล้วค่ะ ได้สองสี อบแล้วค่ะ อบขนมไปแล้ว ใช้เวลาอบ เอ่อ ยี่สิบห้านาที ไฟ ไฟร้อน หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วหน้าตาหลังจากอบมาแล้วนะคะ หน้าตาขนม น่าทานไหมคะ กับกาแฟ ส่วนสีขาวนะคะ ก็จะนำสีแดงมาแต้มเพื่อความเก๋ไก๋นะคะ หลังจากนั้นก็อบควันเทียนค่ะ อีกรอบ เท่านี้ก็จะได้ขนมเปี๊ยะที่หอมอร่อยทำเองนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกับเมนูใหม่ๆในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ